3 เทคนิคที่จะทำให้คุณเป็นนายหน้าที่โดดเด่น หรือคนที่ทำอาชีพนายหน้าอสังหา stand out หรือโดดเด่นกว่าเพื่อนๆนะคะ โอเค มาดูเทคนิคแรกเลยค่ะ เทคนิคแรกก็คือเวลาเราทำสัญญากับ owner เนี่ย เวลาเราหาทรัพย์หา listing มาเนี่ยค่ะ เราต้องทำแบบเป็น passive contract นะคะ passive contract เป็นยังไง passive contract ก็คือทำสัญญาปิดมาเลยค่ะ ทำไมถึงเรียก passive เพราะว่าไม่ว่าใครจะปิดการขายได้ นายหน้าที่ได้เซ็นสัญญาแบบ exclusive มาเนี่ยจะได้ค่าคอมด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขายโดยเพื่อน co-agent ด้วยกัน เจ้าของขายเอง หรือว่าตัวเราขายเองเนี่ยเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น อันนี้เรียกว่าเป็น passive contract การที่เราจะได้ passive contract มาเนี่ยหรือสัญญาปิดมาเนี่ยก็ไม่ใช่ง่าย ๆนะคะ เราต้องมีเทคนิคมีวิธีการเจรจา วิธีการที่จะช่วยให้เจ้าของเข้าใจวิธีการทำงานแบบ exclusive นะคะเทคนิคที่ 2 ค่ะ ที่จะทำให้คุณเป็นนายหน้าแบบโดดเด่น คุณต้องหาทรัพย์ที่แข่งได้ในเรื่องราคา ธรรมชาติของการซื้อของคนเนี่ยของคุณภาพเดียวกัน location เดียวกัน แบบเดียวกันเนี่ยค่ะ อันที่ราคาถูกหรือหลังที่ราคาถูกมักจะขายได้ก่อนใช่ไหมคะ ฉะนั้นเวลาเราทำสัญญาหรือ sign สัญญา Exclusive มาเนี่ย เราต้องดูเรื่องราคาด้วย ให้คำแนะนำกับเจ้าของว่าราคาของเราเนี่ยต้องแข่งขันได้ในตลาดนะ ถ้าเกิดคุณอยากขายได้เร็วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีทั้งกับทางเจ้าของเองแล้วก็ทางเอเย่นเองก็คือทางคนซื้อหรือลูกค้าผู้ซื้อเนี่ยก็จะได้ทรัพย์ในราคาที่เหมาะสม เจ้าของก็จะขายได้เร็ว นายหน้าก็จะได้รับค่าตอบแทนได้เร็วขึ้นนะคะ ข้อสุดท้ายเนี่ยต้องใช้ leverage หรือใช้ระบบมาช่วยทำงาน คือเราต้องทำงานหลายหน้ามากเลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นหาทรัพย์หา listing หรือหาลูกค้า แล้วก็ทำการตลาดขายด้วย แต่ถ้าเรามีระบบเข้ามาช่วยในการทำงานเนี่ย จะทำให้งานของนายหน้าเนี่ยผ่อนแรงนายหน้าไปได้เยอะเลยค่ะ ระบบมีอะไรมั่งอย่างเช่นอะไรมั่ง ระบบก็คือเว็บไซต์ที่เราสามารถโพสต์ครั้งเดียวแล้วสามารถเด้งไปในหลาย ๆ เว็บไซต์ได้อย่างเงี้ยค่ะ ในตลาดเดี๋ยวนี้ก็มีหลายระบบให้เลือกนะคะ ไม่ว่าคุณจะเลือกระบบไหนก็ได้ทั้งนั้นก็ดีทั้งนั้นนะคะหาระบบมาช่วยรองรับมาช่วย leverage การทำงานของตัวเองนะคะ แล้วก็ทีมด้วยค่ะ การทำอยู่คนเดียวก็มันก็เหมือนต้องทำทุกอย่างคนเดียว แต่ถ้าเรามีทีม มีเพื่อน co-agent มีเพื่อน ร่วมอาชีพเดียวกันเนี่ยมาช่วยเราขายมาช่วยเราทำการตลาดเนี่ยมันก็จะทำให้การขายได้เร็วขึ้น แล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็จะได้แบ่งปันทั้งค่าตอบแทน แบ่งปันทั้งความรู้ทั้งทรัพย์ ทั้ง listing ของเราด้วย หรือวันหนึ่งเราอาจจะมีลูกค้าแต่เราไม่มีทรัพย์ให้กับทางลูกค้าเราเราก็ต้องไปทำงานกันเป็นทีมกับเพื่อนร่วมอาชีพเดียวกัน 3 ข้อนี้ถ้าเกิดคุณทำตามนี้คุณจะโดดเด่น stand out จากนายหน้าทั่วไปเลยค่ะ คุณจะประสบความสำเร็จปิดการขายได้เร็ว แล้วก็ประสบความสำเร็จในอาชีพนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ Coach Supha แถมให้อีกข้อหนึ่งนะคะ การเป็นนายหน้าที่ดีที่จะโดดเด่นกว่าเพื่อนเนี่ยคุณต้องมีความรู้ รู้หรือเปล่าคะว่าคนรวยหลายๆคนเนี่ยเวลาของเขาเป็นสิ่งมีค่าที่สุด แล้วเวลาเขาเลือกใช้นายหน้าเนี่ยเขาต้องเลือกใช้นายหน้าที่มีความรู้แน่น โดยเฉพาะนายหน้าใน area ในพื้นที่นั้นๆเนี่ยค่ะ ความรู้คุณต้องแน่น ความรู้เรื่องกฎหมาย ความรู้เรื่อง local area ความรู้เรื่องพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยค่ะ คนรวยเขาจะใช้นายหน้าหรือใช้เอเย่นแค่คนเดียวเพื่อเป็นการประหยัดเวลาของเขา ถ้าคนคนนั้นมีความรู้จริง แล้วก็สามารถแก้ปัญหาให้เขาได้ สามารถหาทรัพย์ที่ตอบโจทย์ให้เขาได้นะคะ ความรู้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการที่จะประสบความสำเร็จในอาชีพนี้ วันนี้โค้ชก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ